โฆษณา ร้าน ที เอ็น ที Shop บริการเติม Robux rate หก และยังมีบริการกดไอเทม map ต่างๆ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux gift item ของ map ต่างๆ ปลอดภัยไว้ใจได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Dog Bug Shop บริการ gift item map ต่างๆ เช่น Blox Fruits Anime Mania All Star และยังรับเติม Robux ด้วยอีกนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Roblox Shop ที เอช บริการเติม Robux rate ห้า และยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map Anime Fighter Simulator นะครับ ซึ่งก็มีน้องมาเม้นนะครับว่าพี่ครับทำคลิปสอนฟาร์มเงินแต่ละด่านหน่อย อันนี้พูดเลยนะครับผมไอสอนฟาร์มเงินแต่ละด่านเนี่ย จริง ๆ มันไม่มันไม่ควรทำครับมันควรทำอย่างอื่นก็คือเทคนิคในการฟาร์มเงิน ซะมากกว่านะ ซึ่งคลิปเนี้ยนะครับผมพี่ก็จะ อ่าว่าไงเดี๋ยวมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องระบบเกมนี้ดีกว่า จริง ๆ แล้วนะครับผมก็คือ เงิน ที่เราจะได้รับเนี่ยก็ต่อเมื่อเราทำ damage กับมอนตัวนั้นได้เยอะนะครับ ซึ่งอันนี้พี่ไม่รู้นะว่ารวมเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยหรือเปล่านะครับ สมมุติอันเนี้ยเราทำ damage ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะกับไอ้ตรงนู้นนะครับ เราตีปุ๊บแล้วเราได้สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยจะได้เยอะกว่า อันเนี้ยอันนี้พี่ test แล้วคือตรงเนี้ยได้เยอะกว่า สมมติพี่ตีอันเนี้ยหนึ่งครั้งทำ damage สิบเอ็ดใช่ไหม พี่จะได้รับเงินประมาณเจ็ดบาท แต่ถ้าพี่ตรงนี้นะครับตี damage สิบเอ็ดเข้าไปนะครับพี่จะได้รับเงินประมาณสี่บาท เข้าใจใช่ไหมคือพี่ตีหนึ่งทีปุ๊บแล้วพี่ดึงตัวละครกลับ แล้วพี่เอาตัวหลักพี่ตีปุ๊บ แล้วเงินมันร่วง แล้วพี่ก็เอารหัสไก่เนี่ยมาเก็บมันก็จะได้เงินแบบ สามบาทสี่บาท ก็เลยแนะนำว่า ตัวไหนเราไหวนะครับ ตีด้วยตัวเองคนเดียวได้ให้ตีนะครับผม ซึ่งมันเป็นแนวทางในการฟาร์มเวลฟาร์มเงินเกมนี้นั่นเองนะครับ อ่าเข้าใจกันแล้วนะ คือไอ้แต่ละด่านเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรขนาดนั้น อยู่ที่เราทำ damage นะครับผม แต่พี่ก็จะบอกเป็นแนวทางว่าเออเฮ้ยฟิเซอร์ damage ดี พี เอส เรา ห้าร้อย มาตีองเนี้ย มันโอเค นะครับผม แต่ก่อนที่จะเข้าตรงนั้นเราขออนุญาต พูดถึงปัจจัยหลักๆ ในการฟาร์มเงินหรือเป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆให้กับคนดูนะครับผมอ่ะอย่างแรกนะครับก็คือการเติมเงิน game pass ทุกอย่างนะครับ มีผลกับ กับการฟาร์มเงินมากๆนะครับ ก็คือเย็นเนี่ยนะครับผมแล้วก็ตัวละครนะครับ เพิ่มตัวละครอ่ะ ไอพวก วี พี อะไรก็เติมไปได้หมดนะครับอืมอยากเติมก็เติมนะครับ เติมไหวก็เติมไม่ไหวก็ไม่ต้องเติมนะครับผม อ่ะอย่างที่สองนะครับ นั่นก็คือเอ่อการ boost นะครับผม boost เนี่ยได้จากอะไรบ้างนะครับ ก็คือการใส่โค้ดนะครับ อย่างที่สองก็คือ Time Trial Mode นะครับอ่ะก็ตรงนี้นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้และหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราเข้าไปนะครับ ซึ่ง Time Trial Mode เนี่ยก็จะเปิดดันทุกๆ ครึ่งชั่วโมง พอน้องลงไปเนี่ยน้องตีมอนฆ่ามอนได้เนี่ย น้องจะได้รับ boost นะครับ ซึ่งมันก็สุ่มเนาะกว่าจะออกหรือไม่ออกนะครับ และอย่างที่สามนะครับอย่างสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ quest ตรงเนี้ยนะครับผมอ่ามันก็จะมี quest ที่แบบว่าบวก damage นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการเปิดไข่นะครับ เรายิ่งเปิดไข่ได้เยอะ เราก็จะได้บวก damage เพิ่ม เยอะขึ้นนั่นเอง นะครับ โอเคเนาะ เข้าใจตรงกันนะครับสำหรับการฟาร์มเงิน มันมีแค่นี้แหละ หลักการฟาร์มเงินนะครับที่เหลือก็อยู่ที่ตัวละครน้องเนี่ย ไหวไหมกับมอนตัวนั้นนะครับพี่ก็ไม่สามารถอธิบายให้ได้นะว่าเออ มอนตัวเนี้ยถ้าตีตัวเนี้ยแม่งไหวชัวร์แบบตีเร็วโอเคอ่ะมันอยู่ที่ความพึงพอใจของน้องนะครับผม สมมุติน้องตีตัวเนี้ยหนึ่งหมื่นนะครับอ่ะน้องตีแม่งสิบนาทีเว้ยเออแต่ถ้าน้องตีตัวเนี้ยนะครับอ่ะให้มันครบเลือดหนึ่งหมื่นก็สิบนาทีเหมือนกันนะครับมันก็จะได้เงินเท่ากันอยู่ดีครับอืมนั่นแหละแต่ส่วนใหญ่มันก็ต้องตีเลือดน้อยก่อนเพราะว่ามันจะได้เอาเงินเนี่ย มาอัพตัวละครโดยการเข้ามาซื้อตู้สุ่มตู้แล้วก็มาอัพตัวละครให้มันฆ่ามอนตัวนั้นๆได้ง่ายขึ้นฮะ เนี่ยวิธีการฟาร์มเงินมันมีแค่นี้จริงๆนะครับมันเป็นระบบแบบเข้าใจโคตรง่ายเลยเว้ย พี่ก็เลยงงว่าทำไมถึงต้องให้พี่สอนฟาร์มเงินกับเกมที่เป็นอันแบบนี้ด้วยนะอันเนี้ยนะแต่พี่ก็อ่ะพี่พี่ว่าน้องๆน่าจะเข้าใจ อยู่แล้วแหละแต่อยากให้พี่ทำว่าเออ damage เท่าไหร่ตีมอนตัวไหนมากกว่านะครับเอออ่ะก็ตัวเนี้ยนะครับพี่แนะนำห้าร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับ ไอ้พวก unit พวกนี้ก็ตีๆเถอะนะครับไม่ได้สนใจนะครับเอ่อตรงนั้นจะมีกินิวนะครับเลือดอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับผม ห้าหมื่น นะครับ ห้าพัน นะครับผม ดี พี เอส นะครับอ่าประมาณนี้เดี๋ยวเราไปด่านที่สองเลยนะครับ ต่อมาครับด่านที่สองนะครับตัวนี้นะครับ พันถึง สามพัน นะครับ ตีตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวลืมพูดเลยแล้ว ดี พี เอส คืออะไรพี่เออ ดี พี เอส ก็ ลืมพี่ก็ลืมพูด ดี พี เอส ที่พี่หมายถึงเนี่ย คือ ดี พี เอส ตรงนี้เห็นไหมคำว่า ดี พี เอส ตรงเนี้ยนะครับ damage ต่อวิของเราเนี่ยอ่ะ เนี่ยที่ตีขึ้นตรงเนี้ยเออ อันเนี้ยแนะนำว่าพันถึงสองพันถึงสามได้เลยก็ดีนะครับอ่ะ ถ้าน้องเปิดประตูได้ก่อนก็เปิดประตูไปก่อนนะครับอ่าต่อมาเนี่ยมันก็จะมีมาดาระอยู่ตรงนี้นะครับเลือดอยู่แสนห้านะครับแสนห้า ดี พี เอส หนึ่งหมื่นนะครับผม <laughs> แนะนำว่า หนึ่งหมื่น เลยนะครับอ่าหนึ่งหมื่นนะครับประมาณ หนึ่งหมื่น โอเคเลยนะครับอ่า เดี๋ยวเราไปเมืองต่อไปกันเลยนะครับโจโจ้ อ่ะพอโจโจ้นะครับ ก็ เจอมอนเลือดสองแสนนะครับเยอะกว่ามาดาระอีกก็แน่นอนครับเกิน เกินหมื่นนะครับก็สองหมื่นถึงสามหมื่นนะครับตีไปเลยตรงนี้นะครับผมอ่ะแล้วตรงนู้นนะครับจะมีบอสเลือดหนึ่งล้านนะครับผม ดี พี เอส หนึ่งแสนครับผมค่อยมาตีมันนะไม่งั้นเนี่ยเสียเวลาชิบหายครับอย่าไปตีมันเลยนะครับพี่แนะนำว่าถ้ามาถึงด่านเนี้ยก็ตีตรงนี้เปิดตู้ตีตรงนี้เปิดตู้ตีตรงนี้เปิดตู้ไปเรื่อยพอประตูเปิดได้ก็ไปเปิดประตูครับอืมไม่ต้องไปตีหรอกไอ้เลือดหนึ่งล้านนะ อ่าพอมาถึงตรงเนี้ยครับมันจะเป็นช่วงอิ่มตัวนะครับผมมันก็จะเป็นช่วงที่เราต้องมายืนฟาร์มเนี้ยนานนิดนึงเพราะว่าประตูต่อไปเนี่ยคือล้านสองครับแม่งโคตรนานเลยนะเราก็จะมาฟาร์มตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยนะครับผมก็ แปดหมื่น ถึงหกหมื่น ดี พี เอส ได้เลยนะ เออ ประมาณนี้ เพราะว่าถ้ามาตีตรงเนี้ยมันจะได้ง่ายๆ เออแต่ถ้าไม่ไหวกลับไปตีก่อนหน้านี้ไอ้เลือดสองแสน หรือ ทางเลือกสุดท้ายก็คือตี unit นะครับ ตรงนี้นะครับ อืม ที่มันจะมีตรงนู้นด้วย แต่มันก็แน่นอนครับ มันต้องเดินตีอ่ะ ไม่มีใครเขาอยากเดินตีกันอยู่แล้วนะครับผม อ่ะ พอฆ่าได้ก็มาเปิดตู้ แล้วก็อัพเวล แล้วก็มาตี เอ่ออาคาอินุ แล้วก็จะมีหนวดขาวตรงนั้นนะครับ เลือดสามล้านหก ตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยสุดท้ายนะครับ ที่จะไปตี ก็ต่อเมื่อ damage อยู่ประมาณ สองแสนนะครับ ไปตีตรงนั้นนะ เออสองแสนขึ้นนะครับผม อ่ะ แล้วเราไปเมืองต่อไปเลยนะครับ เมืองต่อมานะครับ ก็จะมีเลือดสองล้านห้านะ damage เนี่ยก็เหมือนกันครับ แสนสองแสนนะครับ มาตีตรงนี้นะครับผม อ่ะ ก็ เปิดตู้อยู่ใกล้ๆ เปิดตู้ เปิดตู้อยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมก็จะมีตรงนี้นะ เออ ซึ่งพี่แนะนำนะครับ ถ้าน้องอยากจะตีไอ้หนวดขาวเนี่ย มาตีตรงนี้ดีกว่านะ เออ พยายามเปิดประตูตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ และมาตีเอ่อโทกะที่อยู่ตรงเป็นตัวลับดีกว่า อ่าสำหรับตัวนี้นะครับผมพี่ก็แนะนำว่า ดี พี เอส สัก หนึ่งล้านนะครับ อืม มาตีตรงเนี้ย หนึ่งล้านนะครับ หนึ่งล้านนะ อืม หนึ่งล้านถึง หนึ่งล้านขึ้นอ่ะ เออ หนึ่งล้านขึ้น แปดแสนก็ไหวอยู่แต่นานหน่อยนะครับ อ่ะ ก็ตรงเนี้ยนะครับ พี่แนะนำมาตีแล้วนะ ถ้าน้องเปิดประตูตรงนั้นได้นะครับ ไอตัวอื่นเนี่ยไม่ต้องไปตี มาตีตรงเนี้ยครับ มันจะยืน เอ เอฟ เค ง่ายๆมากๆ ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ อืม damage ก็คร่าวๆอยู่หลักแสนนะครับผม แสนหน่อยๆนะครับ แสนต้นๆ แสนปลายๆเนี่ยมาตีตรงนี้ได้นะครับ แต่พี่คิดว่าถ้าน้องผ่านไอจุด ไอด่านไอวันพีซมาได้นะ damage น้องเกินแสนอยู่แล้วครับ ไอตรงนี้มันก็เลยเป็นแบบแบบ มาฟาร์มเงินเล่นๆแล้วกันนะครับ เป็นฟาร์มเงินง่ายๆ เออ ฟาร์มเงินง่าย อ่ะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นด่าน เอ่อ ไอไททันครับ ไททันเนี่ย อันนี้พี่พูดเลยนะ ว่ามันไม่มีอะไรที่น่าฟาร์มเลยเว้ย เพราะว่าดูดิ เลือด สิบแปด ล้าน กลับไปตีออฟออนก็ได้ หรือไม่ก็กลับไปตีโทกะก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ เออสำหรับคนที่ไม่เติมอ่ะพี่เข้าใจดีเลยนะครับ แต่ถ้าคนเติมเนี่ยมันไม่มีปัญหาเว้ยถ้าตีพวกเนี้ย คือมันก็ยืนแป๊บเดียวมันก็ตายอ่ะ เออ สิบแปด ล้านอ่ะ เออ สิบแปด ล้านเนี่ย damage ก็หลักล้านนะครับ น้องๆมาตีอ่ะ เออ ถามว่า ถ้าเรากดตู้ตรงนี้ครบ ห้า ตัวยังไหวไหม พี่จะลองให้ดูนะครับ ห้า ตัว ห้า ตัวแบบ common common สี่ rare หนึ่งนะครับ damage ไม่ถึงหรอก มันก็ยังอยู่ที่หลักหมื่นด้วยซ้ำ อืม มันนานอะ ดูดิ ไม่แนะนำไม่แนะนำเลย นะครับผม มันนานมาก แนะนำหลักแสนถึงหลักล้านครับ ค่อยมาตี ส่วนไอ้ไททันยักษ์นะครับ ก็แน่นอนครับ ห้าล้านนะครับ เป็นอย่างต่ำนะ มาตีถึงจะไวนะครับ ห้าล้านเป็นอย่างต่ำนะครับ มาตีตรงนี้ถึงจะไวนะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นด่านอของดาบพิฆาตอสูรแน่นอนครับ ด่านดาบพิฆาตอสูรให้ตีโคคุชิโบนะครับผม ซึ่งก็ damage ห้าล้านนั่นแหละครับ เป็นอย่างต่ำมาตี ซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็พอๆกับไอไททันเกาะไอไททันยักษ์อะพี่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ตีอะไรไปตีโคคุชิโบ แล้วก็จะมีอาคาสะนะครับ อาคาสะสิบล้านนะครับ จริงไม่ถึงหรอกประมาณเจ็ดล้านก็ไหวแล้ว แต่พี่คิดว่ายังนานอยู่สิบล้านอะโอเคเลยสิบล้านเป็นต้นไปโอเคนะครับ สิบล้าน นะสิบล้านเลยนะเว้ย ดูเหมือนน้อยนะแต่โคตรเยอะเลยนะสิบล้านอะเออ มันเยอะมากๆ เพราะว่าพี่ตีแล้วเนี่ย อ่ะ damage พี่ เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน เนี่ย อยู่สิบล้านอ่ะสิบห้าล้าน นานไหม ไม่นานนะ เออ แต่ถ้าเมื่อไหร่อ่ะพี่ไม่ auto click ช่วยมันก็จะลงมาเหลือประมาณสักสิบเอ็ดล้านอ่ะสิบล้านเนี่ย เห็นไหมเริ่มนานละ อ่ะ ลงมาห้าล้าน อ่ะ อันนี้เมื่อกี้มันไอ้นี่ มันไม่ได้ตีเนี่ย ก็จะนานหน่อย แต่ ทำไมพี่ถึงบอกว่าสิบล้านถึงมาตีอย่างนี้ อ่ะ อย่าลืมนะว่าสิบล้านเนี่ยคือเราช่วย auto click ด้วย แต่เรายังไม่ได้นับรวมกับพวก skill ของมอนนะ เพราะว่า skill ของมอนเนี่ยไอ unit ของเราเนี่ยมันตีแรงมากเลยนะ skill ส่วนใหญ่อะเออพี่ก็เลยแนะนำว่าสิบล้านเป็นอย่างต่ำนะครับ มันจะได้ฟาร์มเร็วๆ เป็นแนวทางแล้วกัน ต่อมาเนี่ยจุดนี้นะครับผม ถ้าน้องขึ้นมาถึงตรงนี้เร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีนะครับ เพราะตรงนี้มันจะมีเลือดมอนสามร้อยสี่สิบห้าล้าน แล้วก็เป็นตัวตัวรับตรงนู้นนะครับ เลือดสามร้อยล้านนะครับ พี่แนะนำนะครับ ถ้าจะตีอาคาสะตีตัวนี้ดีกว่าครับ ตีง่ายกว่าเยอะ แล้วก็เปิดตู้ไปตีนะครับ เพราะถ้าถึงช่วงเนี้ยพี่ไม่ต้องสอนแล้วล่ะ จริงๆทุกคนน่าจะรู้เรื่อง damage กันอยู่แล้ว ถ้าตรงนั้นประมาณสักสิบล้าน ตัวเนี้ยสักเจ็ดล้านก็โอเคแล้วครับ เจ็ดแปดล้านอ่ะ เออ ก็ประมาณไททัน มาหือมา เออ มาตีตรงเนี้ยโอเคเลยไหว แต่อาจจะนานหน่อยนะครับ และจุดสุดท้ายนะครับผมเป็นเอ่อ เอโตเอโต เอโตเนี่ยพี่พูดเลยนะ ยี่สิบล้าน <laughs> เป็นอย่างต่ำยี่สิบล้านยังรู้สึกแบบไม่ค่อยน่าตีเลยด้วยซ้ำอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูแล้วกัน อ่ะ เนี่ยดูยี่สิบล้าน <laughs> ยังไม่ไหลเลยนะคนดู แต่ก็โอเคอ่ะ ก็โอเคนะ อันนี้ยี่สิบล้านแบบ auto click ไง อืม มันยี่สิบล้านเพราะ auto click แล้วก็มี skill มอนด้วยนะครับ ก็นานอยู่นะคนดู ประมาณนาทีถึงสองนาทีได้เนี่ย มันมีแตะสามสิบล้านเนี่ย อืม มันเลยเร็วหน่อย เห็นไหม พี่แนะนำอ่ะยี่สิบล้านขึ้นนะครับ โอเคเลยแต่ของพี่มันตีทุกวันนี้มันตีเร็วมากๆแล้วมันแบบสี่สิบวิมอนมันตายละอ่ะเดี๋ยวดูให้ดู เนี่ยถ้าน้องตีขึ้นเมื่อไหร่สี่สิบล้านถึงห้าสิบล้านนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ easy มากไอเอโตเอโตเนี่ยไอ นกครูกผู้น่ารักเนี่ยเออเนี่ย อืมมันก็จะสบายนะครับ ค่อยมาตีก็ได้นะครับไอตัวเนี้ยมันไม่ได้รีบอะไรอยู่ละอย่างที่บอกเงินมันก็เท่ากันเหมือนกันนะครับ <laughs> สุดท้ายมันก็อยู่ที่เราทำ damage นะเราจะได้รับเงินเท่าไหร่นะครับผมคลิปนี้ก็เป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมให้ไปคิดกันดีๆว่าตีตรงไหนอะไรยังไงนะครับอืมแต่อย่าลืมนะครับว่าปัจจัยหลัก boost นะครับ เป็นสิ่งสำคัญที่เราควรไปทำนะครับ Time Trial อย่าลืมนะครับแล้วก็เติมเงินกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบายครับผม